ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่27กรกฎาคม2565ถ่ายทอดสดออกรางวัลเหมือนเดิมนะครับแนวทางจากจารย์บอสสายมูครับงวดที่ผ่านมา25กรกฎาคม2565ถือว่าปังนะครับเข้า2ตัวล่างปังนะครับก็คือ0110และที่สำคัญนะครับในส่วนของจารย์บอสสายมูนั้นปล่อยเลขออกมานะครับเป็นเลข4ตัวเข้าถึง3ตัวนะครับแต่แค่ว่าสลับตำแหน่งแค่นั้นเองสำหรับ3ใน4ตัวเลขที่เข้านะครับก็คือเลข0เลข1แล้วก็เลข2ผลการออกรางวัลหวยลาววันที่25กรกฎาคม65ที่ผ่านมาก็คือ390192ตัด4ตัวก็จะเป็น0192แนวทางจากจารย์บอสสายมูที่ให้ไปนะครับที่เข้า3ตัวก็คือ2710นะครับซึ่งเลขที่เข้า3ตัวตรงกันก็คือ0 1แล้วก็2แต่ว่าสลับตำแหน่งกันนะครับแต่ในส่วนของที่เข้ากันตรงๆก็คือจับคู่1001นั่นเองครับจากจารย์บอสสายมูก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับต่อมาครับจารย์บอสสายมูให้แนวทางมานะครับในงวดวันที่27กรกฎาคม2565นะครับก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับในส่วนของการดูแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับในวันนี้จารย์บอสสายมูให้แนวทางหวยลาวพัฒนา27กรกฎาคม2565เลข4ตัวคือ2870และ4028 2870และ4028 2ชุดนะครับและตัดเป็น3ตัวก็2ชุดเหมือนกันก็คือ870และ028 870และ028จับคู่2ตัวนะครับเป็น2878 4070 2878 4070แนวทางจากจารย์บอสสายมูลาวพัฒนางวดวันที่27กรกฎาคม2565นะครับลองไปเป็นแนวทางดูครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังครับสวัสดีครับ